วันนี้ผมจะมาแนะนำท่าตบเบาะในกีฬายูโด ท่าตบเบาะท่าที่หนึ่ง นอนตบเบาะสองมือ พร้อม สามครั้ง เริ่ม พร้อม ท่าตบเบาะท่าที่สอง นอนตบเบาะซ้ายขวา พร้อม ซ้าย เริ่ม เปลี่ยนข้าง ขวา เริ่ม ท่าที่สาม นั่งเหยียบปลายเท้าล้มหลังตบเบาะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม ท่าที่สี่ นั่งเหยียดปลายเท้าปัดซ้ายขวา พร้อม ซ้าย เปลี่ยนข้าง ขวา ท่าที่ห้า นั่งบนส้นเท้า ล้มหลังตบเบาะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม ท่าที่หก นั่งบนส้นเท้า ปัดซ้ายขวา พร้อม ซ้าย ขวา ท่าที่เจ็ด ยืนล้มหลังตบเบาะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม ท่าที่แปด ยืนปัดซ้ายขวา พร้อม ซ้าย ขวา